เจน เจน เจนอะไรวะ เจนจาก Home Sweet Home เหรอ ฉันมี ฉันฝันร้ายอีกแล้ว ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำ ก่อนหน้านั้นเลยนะ เสียงลุกจากเตียงมึงโคตรสมจริงเลยเชี่ย โอ้โห หน้าจอแบบ <laughs> เฮ้ย โคตรเกลียดอะไรอย่างนี้เลยเว้ย โอ้โห เตียงจาก Minecraft ซะด้วย โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับผม อันนี้เป็นข้อความเหมือนเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับอาการป่วยของเราว่าอย่าให้ อย่าให้เราเนี่ยอยู่ใกล้กับพวกอาวุธปืน ส่วนนี้เป็นจีน โอ้โห ไม่แปลกใจเลย วันแรกที่ฉันเจอเธอ หัวใจฉันก็ตกไปที่ตาตุ่ม นี่อะไรวะ เพิ่งรู้นะโมนาลิซาเขาเปลี่ยนรูปแล้วอะโคตรเท่ ลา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 ไอ้เชี่ย กูเริ่มรู้เสียงหูฟังไง เจอแผ่นไม้ คนเก็บแผ่นไม้ขึ้นมา เออ ไม่ต้องอธิบายกูทุกอย่างก็ได้ นี่อะไรอ่ะ หนังสือ โยไอ้โยเบโยเจเว ได้เวลาเข้าห้องน้ำ เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 ฮัลโหล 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 ไอ้เชี่ยเปิดห้องน้ำปุ๊บจิมกูลงไปเซิงเลย สุดยอดจิม ฮัลโหล มีใครอยู่หรือเปล่า เอาปืนแล้วยิงมันซะ ไม่ใช่ว่าหมอบอกว่าเราห้ามเก็บปืนเหรอ อ่า ช่างมันนะผมเราหมอเราเชื่อหมอไม่ได้ครับเราต้องเชื่อตัวเองฮะ หัวหมอให้ผมหยิบปืนแล้วหยิบ โคตรเกลียดเลยเวลากูเล่นมุกแล้วมันจะชอบมีคนมาตัดมุกกูเนี่ย อยู่ที่กำแพงไว้ อยู่ที่กำแพงไว้ อยู่ที่กำแพงเอาไว้ อย่าให้มันมึงพุ่งเข้ามาอีกข้างเดียวกูจะไอ้เชี่ยกูตกใจปืน โอเคขอแค่ดอกไม้ แค่ดอกไม้ ดอกไม้นี่มาจากงานแต่งของฉันมันมาที่ได้ยังไงเนี่ย เอ้า เฮ้ย อะไร อะไร ฮัลโหล อะไร จิม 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 จิมกูเซิงอีกแล้ว จิมเซิงแล้ว จังหวะนี้ จิมเป้าแค่เราเซิงแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล how are you? I'm fine, thank you, and you? ไปกันแล้วฮัลโหล บิงจิลิง นี่ฮาวให้ให้ อันนี้ต้นไม้ คืออะไรอะเวสเกตผมไม่จะแปลว่าอะไรนะนี้ มันมีเลือดอยู่ด้านในรถนั่น อ่าฮะ ฉันควรที่จะอ่านป้ายทะเบียน อันนี้เป็นต้นอ๋อรถชนต้นไม้ ป้ายทะเบียนคือ เจ เอ็น อี แปดเจ็ดห้าสาม เฮ้ยทุกคนนี่หวยออกนะหวยจะออกนะทุกคนจดไว้จดไว้ พูดตามตรงนะเกมไม่น่ากลัวจริง มันไม่ได้เน้น jump scare แบบบึ้ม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 อ่ะ มันเน้นให้แบบเขาได้ยังไงอ่ะ เล่นกับสมองเราอ่ะ แล้วผมก็เฮ้ยเชี่ย กูเลิกเล่นทันไหม มันไม่มีทางออก แล้วไฟฉายเราหายไปแล้วครับ อ่ะ แล้วกู ใช้ต้องหาทางออกให้เจอ อ่ะไงไงวะ จิม มึงปีนกำแพงเลยเพื่อน ฉันรู้ฉันต้องทำอะไร ทำอะไรอ่ะจิม จิม เอ่อ แล้วก็อันนี้ผมไม่ทำตัดมันตัดฉากดำนะ ฉันตื่นไม่ได้ ฉัน ไม่สามารถที่ไม่สามารถอะไรวะ ฉันไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำ ฉันไม่เคยมีอยู่จริง อะไรวะ ฉันไม่ได้เป็นคนที่ฉันคิดว่าฉันเป็นมาโดยตลอด อ่ะอ่าฮะ ฉันไม่เคยมีจีน ฉันไม่เคยมีบ้านด้วยซ้ำ ฉันคือใครกันแน่ ผมผมเล่นมุกได้ไหมอันนี้ผมผมขอเล่นมุกได้ปะ ฉันคืออะไร ไอ้เชี่ยเอาว่ะ โคตรได้เกมนี้ จิมมี่ตื่นได้แล้ว ลงมาเร็วมากินข้าวเช้าด้วยกัน เด็กคนอื่นเขาอิ่มหมดแล้วนะ เอ๊ะ ออกมาเถอะนะนายนายอยู่ในห้องตัวเองไม่ได้ตลอดเวลาหรอก ทำทำไมมันขัดแย้งกันจังวะ ฉันจะ ฉัน จิมมี่ ฉันรู้แหละว่าฉันคือใคร อ่ะ จิมมี่กับจิม ฉันไม่มีบ้าน ฉันไม่เคยมีบ้าน อะอะไรวะ ฉันเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่ป่วย ฉันไม่ต้องการใครทั้งนั้น บางทีฉันอาจจะ ฮะบางที I maybe I'm right ไม่ใช่อาจจะถูกต้อง ฉันก็แค่เด็กคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชใช่ปะ Mental Hill ฉันไม่มีพ่อแม่ที่มานั่งข้างฉันด้วยซ้ำอ่ะดิคือ อ๋อเรื่องที่แปลว่าเรื่องที่เราเล่นนี้ก็คือทำไมผมถึงต้องมาทำอะไรอย่างนี้ อันนี้ได้ถามถึงพระเจ้านะเพราะมีคำว่าหลอดสิ่งผมต้องการก็เพียงแค่แม่ที่รักผม อ๋อก็คือเรื่องจิม จิมที่เราเล่นเมื่อกี้อ่ะคือเรื่องในหัวของไอเด็กที่ชื่อจิมมี่ อ๋อนี่ไงไอสมุดนี่อ๋อโอเคเนื้อเรื่องลงล็อกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ อ่านี่ก็จะจิมมี่มากินข้าวได้แล้ว และเจนก็คือ โอ้ my god There is no escape เชดเคเฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เออ สุดยอด สุดยอด แล้วสรุปจิมคือใครวะ